พี่น้องชาวเวกัสทุกคนนะครับผมก็วันนี้ เป็นวันที่ผมดีใจขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับผมหลังจากมี MC4 แบบใหม่ก็คือพายุหิมะนะครับผม ซึ่งผมมาช้าไปตื่นสายไปหน่อย แต่ก็ยังซื้อทันอ้าว มีบั๊กนิดหน่อย <laughs> ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถถัง MC4 อ้าวหายไปไหนแล้ววะ อ้าวอ๋อลืมไป นี่นะครับผม ราคา 1,500 เพชรโอ้ยพูดผิด ตื่นเต้นนิดหน่อยก็ จะซื้อ เลย ปึ้ง เรียบร้อยครับหมดตูด จะรีวิวกันตอนนี้เลย โอ้ยคันมาใหม่ สุดยอดครับผม คู่กับชุดคริสต์มาสมากเข้ากันมากเลย รอกันมานานมาก ผมก็เพิ่งพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเองว่ามันอาจจะมาในเร็วๆนี้ ซึ่งมัน ก็ พายุหิมะนะครับผม <laughs> ยิงไปแล้วเป็นผงอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ยแรงโคตร สุดยอด ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ MC4 มากมาย หาเรื่องตำรวจดีไหมเนี่ย โอ้ไว้บึ้มทุกที โอ้ยแหลกเลยทันที ยิงไปแล้วเป็นผง กระทบพื้นกระทบอะไรแล้วจะเป็นผงนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่มีเพชรซื้อก็มาดูคลิปผมเพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไร เขียดพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็ มาเล่นกันเลย จะมาดูกันว่าราคาซื้อมันเท่าไหร่เอ๊ะราคาขายมันเท่าไหร่นะครับผม มันจะแพงกว่าไหมถ้าขายได้สักล้านหนึ่งนี่จะดีมาก โอ้โหน้อยอ่ะ ถึงยังไงก็แพ้ MC4 แบบแรกมากกว่านะครับผม แบบแรกมากกว่า แบบนี้ไม่ได้เรื่อง ยิงไม่โดนเลยเว้ยน่าจะมีกระสุนติดตาม โอ้ย <laughs> เนี่ย ปิวเลยทีเดียว นัดเดียวนะครับผม สุดยอดนะ MC4 แบบนี้ ก็เห็นประสิทธิภาพไปแล้วนะครับผมว่ามันดีขนาดไหน ดีมาก เพียงแค่ราคามัน drop ต่ำกว่าไปหน่อย นะ ราคา drop ต่ำไป ซึ่ง MC4 มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันเหมือนที่ปล่อยหิมะ เป็นลำปล่อยหิมะออกมาด้วย ซึ่งคนคิดเกมนี้เขาก็คิดไปได้นะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ ราคาก็แพงอยู่นะ ก็140,000เนี่ย ก็นะครับผมก็ไปเอา MC4 คันนี้มาเพื่อจะมา ดูว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน อะไรเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย มาจากไหนวะ กูงงมาจากไหนวะเนี่ย วาร์ปได้ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็นะครับผม จะมา VS กับ MC4 แบบเก่าครับ อันนั้นก็ไม่สมควรจะเรียกว่า MC4 นะ น่าจะเรียกว่าพายุหิมะ ใช่ไหม ชื่อมันพายุหิมะนี่ เดี๋ยวลองไปดูก่อน นะ มันชื่อพายุหิมะนะครับผม ไม่ใช่ชื่อ MC4 อย่าเข้าใจผิดนะ ผมพูดผิด ตูม นัดเดียวถึงกับ มีการค้างให้ดู นี่เลยนะครับผม เทียบให้ดูเลยสองคันว่ามันแตกต่างกันยังไง นะ สุดยอด ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ รายละเอียดเหมือนเดิมหมด แต่ล้อจะมีโซ่ติดอยู่ที่ล้อด้วย เพราะว่าเป็นรถที่ต้องวิ่งในหิมะ ซึ่งมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้ว ผมว่าสีขาวสวยกว่านะ แต่ความแตกต่างกัน เอ้า อะไรของมันวะ อยู่ดีก็วิ่งมาชน ยอด ออกไปเด้กับคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ ขอตัดคลิปก่อน ก็ตัดคลิปเสร็จแล้วนะครับผม ก็อย่างที่เห็นรถไปนู่นแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย คนเขาจะถ่ายคลิปโว้ย มีเรื่องอะไรกันขนาดวะ จอดขวางไว้เลยเผื่อมีใครขับมาอีก นะ สวยงามมาก MC4 โอ้ย รำคาญมากเลย AI แม่ง ทำให้วุ่นวาย ที่ตอนที่อยากให้มีเยอะๆไม่ยอมมา ที่ตอนนี้มากันเยอะ นี่นะครับผม สวยงามกันทั้งคู่ เพิ่งสังเกตนะครับผมว่ารูปืนมันจะน้อยกว่า มันมี3รู ส่วนอันนั้นมีเยอะไปก็เท่านั้นนะเห็นมันก็ออกมาแค่ลูกเดียว หรือว่ามันอาจจะไม่รัว ใช่ไหม อาจจะไม่รัว เดี๋ยวลอง เทสแป๊บ ยิงแล้วนะครับผม ดูครับอันนู้นยิงแล้วไม่ค่อยจะรัว เดี๋ยวลองอันนี้ อ๋อ คันนี้จะรัวนะครับผม ส่วนอีกคันไม่รัว อ๋อ เห็นประสิทธิภาพอีกอย่างหนึ่งแตกต่างกัน ซึ่งสำหรับคนที่ชอบรถใหม่ล่าสุดก็ ไปซื้อมาใช้กันได้เลย ดีมาก นี่นะครับผม ก็จะทดสอบ MCC เอื้อชนเลย เร็วมาก อัตราการเลี้ยว อืดมาก เพราะว่าล้อมันใหญ่ มันต้องเลี้ยวอืด อะไรฟะ เฮ้ยเชอะ ตูม นี่ชนเลย แรงเยอะมาก สุดยอดครับผม ส่วนอันนี้เราจะมาดูกำลังเลี้ยวรถ คิดให้ดีซื้อ มันอาจจะมีตอนลดราคามันก็ได้ แต่คนที่มีเพชรเยอะอยู่แล้ว ก็ซื้อมาใช้เลย ก็ผมไม่กังวลอยู่แล้วอะเพราะผมเป็นคนชอบเก็บ เล่นอะไรเก็บหมดอะ ตุ่ม ก่อนนะครับผม เห็นประสิทธิภาพแล้วทั้งสองคันนี้ ไปลองเลือกกันได้ ว่าจะซื้อคันไหนมา ว่าจะซื้อดีไหมสำหรับรถหิมะ พายุหิมะคันนี้ ก็คราวนี้ผมจะมาดู ในร้านค้ามั่ง โอ้ ต่างกันลิบลับนะครับผม เกาะคันนี้มากกว่า 200 ความเร็ว ในกำลังเครื่อง 200 นี่ 196 เองพายุหิมะ ซึ่งเห็นกันอยู่ว่ามัน MC4 ชนะชัวร์ชนะขาดนะครับผม ก่อนนะครับผมสุดยอดมาก MC4 แล้วก็พายุหิมะ 2 คันนี้ก็ MC4 ชนะ อย่างแน่นอนนะครับผม ก็ <laughs> ผมไปบั๊กมานะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ดูคลิปผมจนถึงวินาทีนี้นะ ก็ถือว่าสุดยอด อ้าว เฮ้ย เร็ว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  เราต้องเอาไปขายให้ได้ เราต้องเอาไปขายให้ได้ ไม่ อย่ายิง อย่ายิง หนีเร็ว หนีหนี ตายแล้ว หนีเร็ว อย่าล้มนะ เฮ้ย เลี้ยว โอ้โห เลี้ยวอย่างยากเย็น เลี้ยวดิ เลี้ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลี้ยวไม่ได้เลย <laughs> สุดยอด <laughs> สูงปี๊ด อ๋อ ตึกเอ็มไพร์สเตทปะเนี่ย MC4 เอ้ย พายุหิมะ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ยชะลอ เอ้ย เบรกหน่อยดิ โอ้โห เบรกทีนี่คว่ำเลยเนี่ย เชื่อแล้ว <laughs> ได้เวลาบูแล้วนะครับผม นี่แน่ ไอ้ฮอนรก โอ้ยยิงเต็มๆเลย เรียบร้อยร่วง อ๋อ นี่แน่ ดิฟมาเลย โห รถถังเขาโหด ทำไม กลัวเหรอ ฉันไม่กลัวหรอก เข้ามา โอ้รถเก่าแล้วเว้ย หนีเร็ว โอ้ย เปลี่ยนคันด่วน เปลี่ยนคัน เปลี่ยนคัน เร็ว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  ทำลายทิ้ง ลาก่อน ยิง โอ้โหยิงต่อไปเรื่อยๆ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม ก็ลองไปบักดูกันได้นะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วโว้ย